ไปค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปกับศิลปิน ไปค่ะ
จัดคิวแป๋วมาจัดคิว
จัดให้ใครไม่ได้เลยค่ะหนู แป๊บนึงนะคะ เปล่าถ่ายเลย
ตามคิว ตามคิวครับ เป็นคนไทยครับตามคิวครับตามมารยาท นั่นแหละครับตามมารยาทนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จัดกันได้ค่ะ
เอาไหนล่ะ มันจะเร็วขึ้นนะคะตั้งกล้องรอ
สวัสดีค่ะเดเนียลค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ
รักยืนตั้งหลัง รักยืนตั้งหลัง มือไปยื่นไปยื่นอย่างไร มือยังยื่นไปยื่นอย่าง
นี่พี่แก่แล้วนะอายเด็กๆไหมอายเด็กๆไหม
ไม่อาย
เออ
แม่ยกตัวอย่างเขากดไลค์ไปเท่าไหร่แล้ว
เออนั่นแหละ
ได้เนี่ย
ตามมารยาทครับ
ตัวเองอะไรเป็น
ตกใจทะเลาะกันนิดหน่อย พี่ส้ม แม่บอกบอกอ๋อเจอแล้ว เปล่าค่ะ เห็นลุงเตอร์โทรมา
ตั้งกล้องรอเลยค่ะ พี่เป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มากับแม่แม่ค่ะ อยู่ตรงทางเข้าอะค่ะ ค่ะแม่ ดูให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
อยากไปคนข้างหลัง
ค่ะ กับแม่แม่ค่ะ สวยนะ ไม่ตีค่ะแม่ไม่ตีค่ะพี่พี่ทหารดูแลดีค่ะ พี่ส้มไลฟ์แทนหนูแป๊บนึงหนูไปตามแม่ก่อนแม่หาไม่เจอ ยืนอยู่ข้างหลัง มาคนเดียวเหรอ มากับแม่แม่ค่ะ ก้อยไม่ได้มา ไม่ได้มาค่ะก้อยทำงานค่ะ ฝากหอมแก้ม ไม่หอม ก็จะเป็นพี่ๆที่เป็นกะเหรี่ยงด้วยกันค่ะเมื่อกี้
แม่กล้อง
มามาถอยกล้องเลยค่ะ ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนคะ อันนี้ส่งนี่เลยค่ะส่งนี่นะเดี๋ยวถ่ายมั่ง
พี่วันเป็นไงคะ
เนี่ยถ่ายให้หน่อย
สาวเมืองกรุง สวัสดีไหม
สวัสดีค่ะ
กล้องนี้ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สอง
เอายายไม่มีกล้องเหรอเมื่อกี้
มีอยู่มีอยู่
น้องออกด้านนี้เลยลูก หนูกล้องไหนลูกกล้องอยู่นี่นะไปเลยเตรียมต่อแล้วอ่ะไปต่อเลย ต่อเลยค่ะ เอาหนูออกนี่เลยลูกไม่ออกวนหลังลูก
ค่ะแม่
เอาใครกล้องไหนเร็วเลยทำเวลาลูกทำเวลา อ๋อถ่ายแม่ด้วยถ่ายแม่ด้วย
ถ่ายด้วยกัน ใหม่เหรอ
ยังไม่เคยถ่ายกับลูกเหรอคะ
หนึ่ง
ให้อภัย
ค่ะ
ล้วงกระเป๋าเพราะไม่มีที่ไว้มือค่ะ อันนั้นกล้องไหนอันนี้กล้องไหน อันนี้ถ่ายใคร ถ่ายหนูอันนี้ให้พี่ อันนี้ต่อนี่ ไม่แซงคิวนะคะ เข้าแถวเลยค่ะ มันจะเร็วขึ้นนะคะ ออกด้านนี้เลยลูกออกด้านนี้อ่ะ อ่ะต่อเลยต่อเลยพี่ต่อเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่
น้องเขินอ่ะน้องแบบอุ้ยพี่นัทหล่อจัง
แป๊บนึงแป๊บนึง พี่ออกด้านนี้เลยค่ะถ่ายแล้วออกด้านนี้เลยค่ะ เอาตั้งกล้องรอเลยนะคะ อ่าได้เลยค่ะ พี่ก้อยไม่ต้องค่ะพี่ก้อยอย่าเหลือเยอะ เขาก็กรี๊ดๆแล้วค่ะตอนหนูอายุเท่าน้องหนูก็กรี๊ดผู้ชายอย่างนี้แหละ
สวยมาก
ขอขอ อ่าได้เลยได้เลย โอ้หล่อไม่แพ้กันเลยนะเนี่ย ไม่ตาตากล้องแล้ว อันนี้เหรอคะ เอออันนี้ก็
ไม่ใช่ ภาพถ่าย
ต้องเล่นยากเลยด้วย ใช่ใช่ยากมากเลย
มันรัว
คิดว่าได้แล้วค่ะ ไม่รู้มันได้ไหม ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้อ่าอ่าต่อไปค่ะเชิญเลยค่ะ
สรุปสรุปไม่ได้ นะคะ
ต่อคิวต่อคิว
ต่อคิว ต่อคิวเลยค่ะ ได้ได้ไม่เป็นไรใจเย็นครับ
ก็ต่อคิวนะ
ต่อคิวได้ต่อคิวมันจะเร็ว โอเคเอาต่อคิว แล้วลูกจะได้สวย
สวย
ออกแล้วนี่นะครับ
สองสาม
น้องหล่อมากค่ะหล่อน้องหน้าตาดีเหมือนพี่ค่ะ พี่สาวก็หน้าตาดีว้าย เล่นเอง
นี่นะคะ หนึ่งสองสาม ได้ค่ะแม่
อ่าส่งกล้องเลยค่ะพี่ ส่งกล้องเลย
ได้ค่ะแม่ ได้แล้วค่ะแม่
เมื่อสักครู่นี้เป็นการ เป็นการวอร์มเสียงก่อนเพราะว่า เราร้องเพลงช้าๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ยิ้มไม่ออกแล้ว ไม่อ่ะ
อ่าตั้งกล้องมาเลยตั้งกล้องมาเลยลูกมาเลยมาเร็วลูกตั้งกล้องมา
สองสามค่ะ กดตรงไหนเนี่ย
นั่นแหละค่ะ มันเป็นยูไร
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
สวัสดี
ไหลไหลไหลค่ะ
ให้หนูมี เวลาส่วนตรงส่วนตัวคุยบ้างสิแม่
เดี๋ยวน้องไม่หล่อ น้องหันมาทางนี้บ้างครับ
น้องกำลังใส่ใจ เอฟ ซี
อ่าต่อไปคิวต่อไป
เอาหันมาทางนี้หน่อยเร็วๆสวัสดีครับ
มาหนู กล้องไหนกล้องไหน
ไม่ต้องมายิ้มดีใจ
โอ้ย แฟนแท้แฟนแท้
ตรงนี้นะคะ
รุ่นนี้ยังได้อีกนาน
สองสามค่ะ
เอาใจหน่อย
หนึ่งสองสาม
เจอปากค่ะหนูเจอปากนี่ใบนี้ต้องแบบนี้ ฟังเพลงพี่ก็ด้วยนะลูก
ได้แล้วค่ะ
สงสารสงสารแหวน
กินน้ำไหม เอาน้ำไหมน้องไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องเลยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้น้องไปหากินเอง รักน้อง แน่นอนค่ะ คนถ่ายแล้วเดี๋ยวก็หมดนะคะใจเย็นๆเพราะว่าเขามารอน้องตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็น
พี่โอ
รัก พี่นันยิ้มหล่อๆหน่อย
เริ่มเหนื่อยแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้แล้วค่ะแม่
สงสารแก้มลูกชาย
พี่โอกลับแล้ว
เอากล้องไหนคะ
แล้วต้องไปแล้วขอยัง นะคะ
เอายิ้มหล่อๆหน่อยครับลูก อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายอยู่ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับพี่จินอยู่ ออกแล้วอย่ากรีดอย่ากรีด
อ้าวแป๊บเดียวมาเลย นานเลยเช้าอะลูก
คนมาเรื่อยๆวนมาเรื่อยๆนะมาจากข้างใน
ตอนแรกเขาไม่รู้ไงคะ
ใช่ เขาเริ่มรู้ก็มากันเนี่ย
เดี๋ยวเรากลับพร้อมจินตลาก็ได้เนาะ
ลูกสาวของลูกสาวค่ะ กล้องค่ะแม่
ปวดหัว เอายาดม
ได้ค่ะแม่ ไม่จบเราวันนี้ มาอีกแล้วนะโดนย้อยมาย้อยมา
พรุ่งนี้เช้าอะลูก
เช้าน่าจะได้กลับ เพราะวนมาเรื่อย
ได้ค่ะลูก ไม่เคยถ่ายเลย หมูไหมคะหมูไหมคะ ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะแม่ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
กล้องใหญ่เหรอ
พี่แหวนด้วยค่ะพี่แหวนด้วยค่ะ
พี่แหวนด้วยค่ะพี่แหวนค่ะ
เข้าเลยค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
นี่ทั้งคืน
ไม่
แม่จะดูกันอีกไหมคะ แบตเตอรี่มันจะหมด
แหมวตัวจริงสวยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นแต่ลาย
ขอบคุณค่ะ
ความ แบบเปิดตัวนั่นแหละเนี่ยลายให้ เสียงก็พ่อโอ้
เสียงดังนิดนึง
หัวเราะตลอดเลยอ่ะ
มัวแล้วมัวแล้ว เดี๋ยว
วันที่สี่ไปเที่ยวท่าสองยางไหม
วันที่เท่าไหร่นะคะ
ท่าสองยาง วันที่สี่
วันที่สี่ไม่ไม่ได้ไปค่ะ น่าจะติดงาน
สนุกนะสิบโมงนี้ยังไม่เห็นตะวันเลยนะมีแต่หมอกเลย
จะไปเดนมาร์กแล้วค่ะ จะไปเดนมาร์กแล้ว
สิบโมงยังไม่เห็นตะวันเลยอ่ะหมอก
ที่ท่าสองยางเหรอคะ
หมอกเยอะ
ใช่ค่ะ คิดว่าถ้าแบบไม่เคลียร์ไม่พูดอะไรเงี้ยก็น้องน่าจะเหนื่อยนะคะ
เออคุณเจมหายไปไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลยค่ะ
มาเห็นอยู่ หายไปไหนแล้ว
ไปดูจินตลาบ้างแม่ หอมชื่นใจ
ไม่รู้ว่าคนไหนถูก
แม่ไปถ่ายสิ แม่ไปต่อเลยค่ะ น้องจะได้จะได้กลับ ต่อเลยค่ะ น้องจะได้กลับ
อ๋อแม่เอามาให้โอ้ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ไม่ผมก็แปลกใจ มีมาลัยเต็มคอมีแต่น้ำข้างหลังมีแต่ต้นข้าวโพดเนี่ย แล้วคู่แฝดของอนันต์ก็ยืนอยู่นี่
ใช่ค่ะ ใช่
คนละเรื่องแม่ขายแม่อย่าเพิ่งไป
มันน่าจะมีการ ให้ให้มันเป็นระเบียบกว่านี้
หนูว่าหนูให้เขาไป แม่บอกว่า แจ้บอกว่าแจ้จะอยู่บ้านหนู ถึงพวกเราตั้งห้าร้อยกิโลใช่ไหม แล้วแจ้ แจ้จะเอาของมาให้ขอบพระคุณแจ้นะคะที่อุตส่าห์เดินทางมา ขอบพระคุณนะคะแจ้ที่อุตส่าห์โอ้น่ารักมากขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแจ้นะ
หนูก็สงสารค่ะ
ตายแล้วเอาเราพูดหนีคำถึงตอนไหนแล้วเนี่ย เออ เอา เอาก่อนที่จะฟังเพลงเร็วๆเอาอีกนิดนึงอ่ะ
แม่สิหนูก็บอกอ่ะแม่สิสวัสดีค่ะต้องข้ามไป อ๋อ อ๋อ
ใครอยากถ่ายต่อคิวนะครับข้างหลังครับต่อคิวเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแถวเดียวแถวเดียว แถวเดียวครับแถวเดียว
อันนี้รอค่ะของ
ได้ได้กันทุกคนใจเย็น
ได้ได้ค่ะ
เขาก็หาทางแล้วเจอ
ค่ะ ค่ะน้องน้องเหนื่อยแล้วค่ะ
น้องอ้อเขาเหรอน้อง
น้องเหนื่อยแล้ว
ว่าทำไมครับทำใจไปทางไหนครับเขาก็ตอบ
แม่เปิดกล้องไปเลยค่ะ
ผมไม่ชอบมาผสมอะไร เขาบอกผู้หญิงสูงก็ชอบคนหล่อ ผู้หญิงอ่อนจะชอบคนเอาใจ ผู้หญิงไวจะชอบคนที่เอาแต่ถ้าผู้หญิงที่เมาเอาได้ทุกคนนะคะ
สาวน้อยมาได้เว้ย
เพราะว่าชายที่ใส่เสื้อขาว
เดี๋ยวน้องจะกลับแล้วนะคะ
ไอ้หลุมเสื้อเขียว
น้องวันจ๋าเมื่อกี้นี่ใครถ่ายรูปหมู่อ่ะกล้องใคร
เดี๋ยวหนูส่งให้นะคะ
จ้าจ้าขอบคุณ
ปวดหลัง เลยเยอะเลยค่ะเหมือนเขาก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
ใจสนุกสนานนะคะ อ้าวถ้าใครมีแฟนมาเที่ยวขอเสียงดังๆหน่อย
หนูก็จะไปต่อแถวถ่ายอย่างมีมารยาทแล้วนะคะแม่แม่ เดี๋ยวจะไม่ไลฟ์สดแล้วนะคะ
มารีบๆนะครับรถมารับนะครับ ได้เวลาแค่นาที
น้องจะกลับแล้วนะคะตอนนี้รถมารอแล้วเดี๋ยวหนูหยุดไลฟ์สดก่อนเนาะแม่แม่ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ
ห้านาทีนะครับเลยกลับแล้ว